สวัสดีค่ะ วันนี้กิ่งจะมารีวิวรถกระบะใช้งานอีกหนึ่งรุ่นนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max นะคะ ตัวแคปนะคะสำหรับรุ่นนี้ 1.9Z นั่นเองนะคะ เป็นรถปี 2018 สีบรอนซ์เงินนะคะ เกียร์แมนนวลนะคะสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับตัวกระจังด้านหน้าสวยๆ เงาๆให้แบบนี้นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ไฟหน้าคันนี้เป็นหลอดโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ Daytime Running Light มาให้นะคะ ตัวแม็กก็เป็นล้อแม็ก ตรงรุ่นเลย นะคะ โครงสร้างภายในถือว่าสวยงามนะคะ โช้คไม่มีล้มไม่มีเอียงนะคะ รถโครงสร้างเดิม ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาอย่างแน่นอนเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะก็มีมาให้พร้อมเลยนะคะสำหรับตัว Max Liner นะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะคะ สีแดงตรงรุ่นเลย ฝาท้ายก็ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ โครงสร้างต่างๆนะคะ สวยงามนะคะ ความเว้าความโค้งของตัวรถนะคะ สวยงามเลย นะคะ เดี๋ยวพาไปรับชมด้านในกันบ้างนะคะ ภายในคันนี้นะคะเป็นโทนสีดำนะคะ มาพร้อมกับเบาะผ้านะคะ รูปทรงดีไซน์ ความเว้าความโค้งสวยงามนะคะ เบาะผ้าไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ เครื่องเล่นวิทยุต่างๆ ระบบแอร์นะคะ ใช้งานได้ตามปกติ เป็นเกียร์แมนนวลนะคะสำหรับคันนี้ นะคะ สวยงามเลย ราคาคันนี้นะคะตั้งขายอยู่ที่ 499,000 บาทนะคะ ใช้งานไปอยู่ที่ 122,000 โลนะคะสำหรับท่านไหนที่ต้องการใช้รถนะคะ หรืออยากได้รถที่ราคาไม่สูงมากนะคะ แนะนำเลยนะคะ ติดต่อมาหากิ่งได้เลยนะคะ รายละเอียดการติดต่อนะคะ จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้กิ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ